การจัดงานเทศกาลของหมู่บ้านบามานี่หรรษากับบุฟเฟ่อาหารสุดแสนอร่อย แต่ปัญหาใหญ่ของหมู่บ้านก็เกิดขึ้น เมื่อฉันได้รับภารกิจสำคัญให้ไปยังเขต Shiganshina ที่กำลังเกิดสงครามไททันอยู่ เรื่องราวสุดระทึกก็เกิดขึ้น
ไม่นะรีบหนีไปท่าเรือเร็วเข้า
เร็วเข้าทุกคน วันนี้มีงานเทศกาลในหมู่บ้านฉันด้วย คนเยอะเป็นพิเศษเลย หลายหมู่บ้านมาเทศกาลนี้ด้วย เทศกาลนี้จะมีปีละครั้ง มันเป็นเหมือนเทศกาลผูกมิตรสานสัมพันธ์กับคนต่างหมู่บ้านยังไงล่ะ ดูนี่สิ เจ้าจิ้งจอกน้อยก็มาร่วมงานด้วย ว้าว น่ารักมากๆเลย แต่ดูเหมือนว่ามันจะขี้อายสักหน่อยนะ ฉันชอบเทศกาลนี้สุดๆ มันทำให้หมู่บ้านคึกคื้นและมีชีวิตชีวาขึ้นมาเลย นอกจากจะมีการตกแต่งที่สวยงามแล้ว ยังมีการเลี้ยงอาหารที่อร่อยๆอีกด้วย นี่แหละคือสิ่งที่ฉันรอคอยมันมานานมาก คือการได้กินอาหารต่างถิ่นและหลากหลายรสชาติ ซึ่งอาหารของแต่ละหมู่บ้านจะมีรสชาติและเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป แน่นอนมันอร่อยมาก และมันก็เป็นบุฟเฟ่ด้วย ฉันจะไปดูที่หอประชุมของหมู่บ้านดีกว่าว่ามีอาหารอะไรบ้าง ว้าว มีอาหารเยอะมากๆเลย แต่ฉันจะเก็บกระเพาะไว้กินช่วงเย็นดีกว่า เพราะว่ามันจะมีเยอะและคึกคืนกว่านี้อีก ฉันจะเข้าไปดูห้องครัวสักหน่อยนะ ว่าเขาทำอะไรบ้าง นี่ก็จะเป็นส่วนของวัตถุดิบ บางครั้งก็มีที่รู้จักบ้าง บางครั้งฉันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเลย ว่าแต่เนื้อซอมบี้หรือ เอาไปทำอะไรกินน่ะ โอ้ ฉันไม่เคยลิ้มรสเนื้อซอมบี้มาก่อนเลย
มันคืออาหารยอดฮิตในหมู่บ้านของฉัน สเต็กซอมบี้อร่อยมาก
โว้วโว้วจริงเหรอ ฉันไม่เคยกินสเต็กซอมบี้มาก่อนเลย ต้องลองแล้ว
มันมีอะไรที่ใส่แทนถั่วได้ไหม
น่าจะไม่มีครับ เพราะไม่มีอะไรที่รสชาติใกล้เคียงกับถั่วนั้นเลย ถ้าไม่มีถั่วรสชาติอาหารของเราก็จะไม่อร่อย
เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอผู้ใหญ่บ้าน
ตอนนี้พวกเราขาดแคลนถั่วยูคาลิปตัส มันเป็นวัตถุดิบสำคัญที่เราต้องใส่
ในเขต Shiganshina เขาปลูกกันเยอะเลย
นั่นน่ะสิ แต่ตอนนี้ในเขต Shiganshina เขาประกาศสงครามไททันกันอยู่ แต่ฉันคิดว่าถ้าไปซื้อที่นั่นคงจะไม่ปลอดภัย ถ้าไปซื้อที่เมืองอื่นคงจะใช้เวลาหลายวันเลยทีเดียว ฉันคิดว่าคงจะต้องตัดเมนูนี้ออกจากรายการอาหาร
นี่มันคือเมนูประจำหมู่บ้านเลยนะผู้ใหญ่บ้าน ถึงเขาจะประกาศสงครามไททัน แต่เขาก็ไม่ได้เริ่มสงครามตอนนี้สักหน่อย ฉันคิดว่าถ้าไปซื้อตอนนี้คงทันอยู่ และฉันจะอาสาไปซื้อเองท่านผู้ใหญ่บ้าน
ฉันคิดว่าเธออย่าเสี่ยงดีกว่านะ
ไม่เป็นไรผู้ใหญ่บ้าน ฉันเคยเป็นทหารฝึกหัดที่นั่นมาก่อน และฉันจะกลับมาหมู่บ้านในวันพรุ่งนี้อย่างปลอดภัย
งั้นฉันฝากด้วยนะ ขอให้เธอเดินทางโดยสวัสดิภาพ
อาหารอร่อยๆของหมู่บ้านเราจะต้องไม่ถูกตัดออกจากเมนูแน่นอน ฉันควรจะรีบเดินทางไปตอนนี้เลย งานเฉลิมฉลองเทศกาลของพวกเรามีสามวัน ฉันคิดว่าฉันควรจะกลับมาวันพรุ่งนี้ ก่อนอื่นฉันจะต้องเตรียมของและเตรียมม้าคู่ใจของฉัน ได้เวลาเดินทางแล้ว ไปกันเถอะโรซ่า โอ้เจ้าจิ้งจอกน้อย ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ ฉันจะคิดถึงความน่ารักของเธอ
ขอให้เดินทางปลอดภัยพระคุ้มครองโชคดี
ฉันจะเดินทางกลับมาในวันพรุ่งนี้แน่นอน อวยพรฉันก็พออย่าเพิ่งรีบอำลาส่งเสียฉันนะ ฉันมั่นใจว่าฝีเท้าของโรซ่าจะไวกว่าไททัน นอกจากจะมีเทศกาลเฉลิมฉลองแล้ว หมู่บ้านของเรายังปลูกสวนดอกไม้เพื่อเทศกาลนี้โดยเฉพาะ ฉันอยากจะหยุดดูความสวยงามนี้มาก แต่ไม่มีเวลาแล้ว ฉันต้องรีบไป ได้เวลาออกเดินทางได้ วู้ฮู้ ในระหว่างทางก็จะมาเล่าอะไรให้ฟังดีกว่า ในตอนที่ฉันเป็นทหารฝึกหัดในเขตชิกันชิน่า แล้วก็ได้รู้จักกับเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อซาชา เขาชอบกินอาหารเป็นชีวิตจิตใจ ในขณะที่ฝึกเขาก็ยังเอามันฝรั่งมากินเลย เขาเคยแบ่งให้ฉันกินด้วย แล้วก็บอกว่า
ชีวิตพวกเรามันสั้นนายจะโดนไททันแดกตอนไหนก็ไม่รู้ กินกินไปเหอะ เผลอๆพวกเราอาจจะตายพรุ่งนี้ก็ได้
และหลังจากนั้นครูฝึกก็เห็นเขากินและโดนทำโทษในที่สุด ฉันคิดว่าเขาก็พูดถูกนะ เพราะพวกเราไม่สามารถรู้อนาคตได้ เธอทำในสิ่งที่ชอบแต่ก็ผิดเวลาไปหน่อย แล้วก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อเอเลน ฉันคิดว่าเขาเป็นคนที่เคียดแค้นไททันมากๆ เขาบอกว่าฝันว่าฆ่าไททันจนหมดโลกนี้ไป และเขาก็เอาแต่บ่นคนเดียวว่าต้องฆ่าให้หมด ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าฆ่าอะไรให้หมด บางครั้งคำพูดของเขาก็ดูน่ากลัวนะ เชื่อเรื่องชาติที่แล้วกันไหม บางครั้งไททันอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเขาจากชาติที่แล้วก็เป็นไปได้ นี่พูดไปฉันก็เริ่มระแวงแล้วนะ ฉันกลัวว่าจะมีไททันโผล่มาโดยที่ไม่รู้ตัว คงไม่สามารถเดินทางต่อได้แล้วละ ใกล้จะมืดแล้ว ควรจะหาที่พักบริเวณนี้และอยู่ที่สูงๆเข้าไว้ ก่อไฟด้วยนะ มันจะช่วยป้องกันเจ้าซอมบี้ ฉันกำลังทำบ้านต้นไม้อยู่ แล้วว่าจะนอนบนบ้านต้นไม้คืนนี้เพื่อกันเจ้าพวกซอมบี้ โอเคเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็รีบไปก่อไฟ เดี๋ยวเวลาเข้านอนแล้วน่ากลัวมาก โอ้ไม่นะ ไอ้ไข่เน่า จุดไฟเผามันเลยแล้วก็หนี เป็นค่ำคืนที่แสนน่าเบื่อจังหาอะไรทำดีกว่า ทดสอบความแม่นสักหน่อย อรุณสวัสดิ์ยามเช้า รีบเดินทางกันเถอะ พวกเราเดินทางมาถึงเขตชิกันชิน่ากันแล้ว พอดูรอบๆแล้วรู้สึกเงียบเชียบมากเลย มันน่าเศร้ามากเลยที่ลูกหลานชาวเอลเดียต้องมารับผลกระทบทั้งที่พวกเราไม่ได้ก่อ ถามว่าฉันมีเชื้อสายชาวเอลเดียหรือไม่ ฉันก็มีเสี้ยวนิดหนึ่งแต่ก็เป็นลูกครึ่งนิดนึง ลูกครึ่งเชื้อสายชาวเอลเดียเหรอ ไม่ใช่ ครึ่งบกครึ่งน้ำต่างหาก
เฮ้ยหาสาระแทบไม่เจอ
โอเค รออยู่นี่นะโรซ่า เดี๋ยวฉันจะเข้าไปซื้อถั่วสักแป๊บหนึ่ง ฉันซื้อถั่วเสร็จแล้วรีบกลับก่อนจะถึงเย็นนี้เถอะ ขอบคุณมากที่ซื้อถั่วร้านเรา ขอให้สนุกกับเทศกาลงานเฉลิมฉลองนะ ภารกิจของเราสำเร็จไปได้ด้วยดี ฉันขอให้สงครามไททันระหว่างชาวเอลเดียจบลงอย่างสงบสุขเร็วๆนี้ เอ๊ะ ร้านผลไม้นี่ แวะซื้อกินระหว่างทางดีกว่า เอาแตงโมกับเบอร์รี่
โอเค ฉันหาทางเข้าร้านก่อนนะ
เอ๊ะ เสียงอะไรนะ อย่าบอกนะว่า โอ้ไม่นะ รีบหนีไปท่าเรือแล้วเข้า โอ้แล้วฉันจะจูงม้าวิ่งทำไมเนี่ย โรซ่า เธอต้องวิ่งให้ไวกว่านี้ ฮะในที่สุดฉันก็ได้ขึ้นเรือแล้ว ถึงมันจะแออัดไปสักนิดหนึ่งก็เถอะ ในที่สุดฉันก็ถึงหมู่บ้านอย่างปลอดภัยพร้อมกับถั่ว เป็นการรอดตายครั้งที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฉันต้องทำบุญให้มากกว่านี้แล้วล่ะ ถ้าไม่ได้ฝีเท้าของโรซ่า ตอนนี้ฉันคงจะอยู่ในท้องของไททันแล้ว
โอ้ เธอกลับมาแล้ว พระเจ้าคุ้มครอง
ภารกิจของพวกเราสำเร็จแล้ว เตรียมฉลองในคืนนี้กันเถอะ